ผมท่านผู้ชม ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสามครับผมพ่อเตี้ยให้เม็ดเดียวเลยสามตัวเก่งๆพอเที่ยงก็บอกอยู่เรื่อยอยู่ครับผมว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่หันหัวเนี่ยเด้อ ห้าเก้าสามถ้าหันหัวลงก็เป็นห้าหกสามตัดเลนนั่นเขาทั้งล่างทั้งบนครับผมท่านผู้ชม
มันถือแดด เลขเก้าเว้ย เลขเก้ามันถือแดดมันดีดขึ้น เออ
<laughs> เลขเก้านั่นถ้าอันหันหัวลงน่ะมันจะเป็นเลขหกเนาะครับผมเนาะตัดเลนเขาทั้งล่างทั้งบนได้ครับผมทั้งหกหาทั้งหกสามเขาเต็มเต็มจ้าจะสี่งวดซ้อนแล้วพ่อเตี้ยตั้งแต่ต้นกล้วยเพิ่นออกปีกลางต้นนี่โอ้ยมีโชคมาตลอด เป็นผีแม่ตะเคียนโอเมนผีแม่ตานี่ครับผมยางออกมาบอกกระถือตรงๆจ้าๆเลย งวดที่ผ่านมากับเขาทั้งล่างทั้งบนเนาะงวดนี้ว่าฝันดีได้พอเที่ยงว่าสั่นเจ้าได้มาจังหวะถึกจังหวะพอดีเลยว่าสั่นเขาก็ฝันไปหมาดๆว่าสั่น ผีแม่ผีแม่มาหาครับผม ผีแม่มาหา เดี๋ยวให้พอเที่ยงใหญ่พี่น้องไปฟังจากปากพ่อเตี้ยเองว่าเพิ่นมาหาเพิ่นมาบอกจังไดแน่เพิ่นเอาเลขมาให้บอกเขียนให้หรือมาบอกเลขสองตัวหรือสามตัวไปฟังจากปากพ่อเตี้ยเองเนาะครับผมเนาะแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกำลังนั่งถ่ายอยู่พี่ครับผม
เขาว่าถึงสามตัวเนาะแต่ว่ารู้บ่งาม
สวัสดีครับพ่อเตี้ยสวัสดีครับครับพ่อเตี้ยสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะโอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
แตกบนแตกล่างเขินเนี่ยนี่อย่าว่ามาทั้งสามตัวเขาเอิ้นว่าเขาบนเขาล่าง
อ่า
ต้นนี่
แต่ว่าตัวงามมีเนี่ยมันสองสี่นี่โอ้ยจับใจขนาดเลยเลย
แม่นบ่งวดงวดออกสองสี่นั่น
สองสี่นั่นจับใจแห้งเลย
โอ้ <laughs> ยังว่าหางวดละครับผมหางวดซ้อนงวด
ยังมาย่ำเลย ก็สิว่าจังสันบ่สองสี่นี่มาย่ำอีกเลย มามัวเลขสิออกมาอีกเลย
ขอเขาใกล้ๆเนี่ยยันบ่ได้ยินเสียงพอเตี้ยเนาะครับผมเนาะ บ่ได้มีไม้ครับมื้อนี้ไม้ไม้บ่ค่อยดีไม้ทานเบิดครับผมอ่ะ เอางวดนี้ละพ่อเตี้ย
เจ้า เจ้าอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าสองสี่เพิ่นว่าอันว่า
งวดที่
อัน พอดีแต่งตามาก็ได้บอกกันยายเพิ่น จะไปซื้อสองสี่เด้อ
โอ้สองสี่นี่เป็นเป็นเป็นเมตานี่เนาะ
แม่น โอ้ยจับใจแห้งในเลขตัวนั้น
อืม ครับ เอาเอางวดนี้พ่อเตี้ยงวดนี้คือว่าฝันฝันเมื่อคืนบ่หรือฝันจะคืนอันนี้
งวด งวด ได้ เมื่อคืนนี่ผ่านคืนก่อนนี่ติ
โอ้เมื่อคืนก่อนนี่ครับผม
มื้อเมื่อคืนนี่ ฝันอยู่หันหันบ่เป็นเลข
ฝันแต่คืนก่อนนี่เป็นเป็นเลขครับ
เป็นเลข จังไดก็เป็นเลขคัก
มันแนวใดคือว่าสิเป็นเลขพ่อเตี้ย
ฝันว่าอีแม่อุ้มไก่มาให้
อีแม่
เออ
เอา
แม่เราตายไปแล้ว
โอ้เพิ่นเสียชีวิตแล้ว
แม่
อืม
อาไก่นี่แล้วว่า มึงเลี้ยงไว้เด้อแล้วว่า เป็นไก่เถือกไก่แก่ ก็เลยหับเอานำเพิ่นน่ะได้หูเมื่อเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่ดอกคันบ่เป็นเลข
ฝันจังได๋ซั่นพ่อเตี้ยเมื่อคืนนี่คือว่าบ่เป็นเลขมันเป็นแนวใดจังสิว่าบ่เป็นเลข
ฝันว่าได้ไปพุ่นเด้น้ำเยื่อนพุ่นได้
ว้ายไปรบนำเขาเจ้าซั่นบ่
เออแม่น
โอ้
ไปยิงทหารเขมร
โอ้
ในความฝันนั่นบ้าว่ะนอนหัวเมื่อกันว่าเว้ยพิการเนี่ยเองสิไปยิงเขาอยู่ตัวเดียว
โอ้มันก็คือว่านะมันความฝันเนาะพ่อเตี้ยเนาะเฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาพิการในความฝันเนาะเฮาก็ไปได้เนาะ
มันอะไร บ่บ่บ่
อืม
ในความฝันบ่พิการเลย
โอ้ไปได้ไปยิงกันกับทหารเขมร
ไปยิงเขาอยู่พุ่นเนี่ยอัดมาพุ่นที่
โอ้ได้ยิงจักคนล่ะพ่อเตี้ย
บ่ได้ยิงจ่อยเขาห้ามไปก่อนนึงว่า
โอ้ โอ้สิไปยิงกับเขมรครับผมแต่ว่าบ่ได้ยินบ่ได้ยิงเขาเจ้าห้ามไว้ก่อนก็เลยว่าคือว่าเออแต่นั้นบ่เป็นตัวเลขดอกเนาะ
บ่เป็นเด็กบ่เป็นเด็ก
อืมอาจมันอาจสิว่าเฮาเสพข่าวหลายเฮาเบิ่ง YouTube หลายว่าเออเกี่ยวกับเดี๋ยวนี้ทะเลาะวิวาทกันอันพิพาทกันระหว่างไทยกับเขมรเนาะมันก็เลยเก็บมาฝันก็ได้แต่ว่ากับแม่นี่เคยฝันเกี่ยวกับเพิ่นดูบ่พ่อเตี้ย
โอ้ยตั้งแต่เพิ่นไปมานี่ปีที่สามบัดนี้
เขาก็ฝันนี่
มันมาแต่ฝันสองเทื่อ
โอ้สามปีฝันสองเทื่อบ่
ฝันสองเทื่อ
บ่ถึกปีละเทื่อซ้ำอืม
อันฝันเที่ยวหนึงหันเพิ่นมาขอหน่อไม้ก็ออกวันที่หกสาม
อืม
ฝันเห็นแม่นั่นออกวันที่ยอด
ครับผมโอ้งวดนี้ฝันว่าเพิ่นเอาไก่มาให้
แม่น
อืม
เลขไก่นั่นสองแปดหกแปด
เลขไก่สองแปดกับหกแปดเนี่ยบ่ตีเอาเป็นไก่ไก่กับผู้เฒ่าจังซี่เลยบ่ตีเอาบ่
อันนี้ก็เพื่อนเดียวแก
หรือหรือว่าตีเอานี่เลยหรือว่าตีเอาเป็นเป็นเลขอันอิหยังก็ทำนายฝันบ่
เด็กทั้งหลายฝัน
อ๋อ
ก็ผู้ดีตัวละไก่กับเก่าผู้เฒ่ากับเก่า
อ๋อ
โมเน่ด้านนอกผู้เทืองเนาะ
แม่นครับผม
ขยายเข่าตัวนี้เราว่าทันห่วย
ไก่ <laughs>
<laughs> โอ้ย
อย่าให้ถามก่อนแหน่โอ๊ยมันมีมันมีสองตัวบ่เลขนี่
แน่
มีสองแปดกับหกแปด
มีสองแปดกับหกแปด
สองตัวนี้พอเตี้ยมักตัวใดหลายกว่ากัน
มักหกแปดได้
มักหกแปดหลายกว่า
มักตัวนี้
อื
เลขหกแปดนี่มักกี่
มหกแปดครับผมสำคัญอยู่เด้พอเตี้ยสำคัญอยู่เด้กับตัวใดเพิ่นมักมักแม่นพร้อมได้ครับผมท่านผู้ชมก็คล้ายๆคนมีเส้นเด้บางเทื่อให้เลขสองหางจังซี่นี่ข่อยมักตัวนี้เด้อว่าซั่นออกตัวที่เรามักอีหลีครับผมท่านผู้ชมออกตัวที่พ่อเตี้ยมักอีหลีถึงว่าพ่อเที่ยงว่าถึงว่าถามย้ำว่าพ่อเตี้ยมักเลขตัวใดระหว่างสองแปดกับหกแปดพ่อเตี้ยว่ามักหกแปดเนาะ
แต่ก่อนเหือแห้งแข็งแรงเนาะขึ้นไปนอนอยู่ในถ้ำอยู่ทั้งภูพุ่นไปไปนี่ล่ะไปเรื่อยใหม่นี่ล่ะ
ครับ
ฝันฝันว่าเพิ่นมาบอกได้สองหาเพิ่นว่ามาบ้านก็มาซื้อก็ออกอีหลีได้
อืม
ให้ถามแหน่พ่อบัดนี้สามตัวมันมาจากไส
พอพอ นี่บ่
จ้ะ
ไก่ไก่ก็คือเอาเก่ามาใส่น่ะ
ไก่กับน้ำเก่าเนาะพ่อเนาะโอ้ก็เลยคิดว่าคันไผ
เออ ไก่ก็เก่า เออผู้เฒ่าก็เก่า
คันผู้ใดมักสามตัวเอาเก้าใส่
เออเอาเก่าใส่
เป็นเก้าหกแปดแม่นบ่
เออ แม่น
อืมครับผมก็เลขอยู่ในนี่คือเก่าครับผมแม่นพอเที่ยงบอกว่าหันหัวลงแล้วเลขหกนี่ก็เป็นเลขเก้าคันตัดในสามตัวก็มีอยู่แล้วครับผมเก้าหกหกเก้าหกเก้าแปดแปดเก้าหกแปดแปดหกนี่ครับผมเลขบ่หลายเลขน้อยๆหางครับผมเนาะอ่ะลองเบิ้งยกให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอเบิ้งแน่พ่อเตี้ย
โปรดติดตาม
ไผ โปรดติดตามพ่อเตี้ยโปรดติดตามว่าแน่นอนอยู่เลยครับผมท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นแม่ตานี่มาบอกบ่ว่าจะเป็นความฝันเองก็สร้าง
งวด งวดก่อนนี่ให้อัน
ห้า
สามสาม
ห้าเก้าสาม
สามเก้าห้า
สามเก้าห้าบ่
แม่น
อ๋อสามเก้าห้าก็ถือคือเก่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันนั่นล่ะคันเอาเลขเก้ากลับหัวเป็นเลขหกนั่นถือทั้งบนทั้งล่างคือเก่าแต่ว่าผมเขียนน่ะมันก็จะหาเก้าสามแน่นอน
อีบุญเทียนหา
แม่นบ่ว่าพอเที่ยงเขียนผิดบ่ซั่นเอ้าบ่ว่ากันละครับตัวนั้นมันผ่านมาแล้วครับผมเอาตัวนี้ละพอเตี้ยว่าตัวนี้ละแน่นอนสามปีฝันแค่สองครั้งครับผมผีแม่มาหาเอาไก่มาให้พอเตี้ยว่าเป็นตัวได้ไปบ่ได้สองแปดหกแปดมาแน่นอนแต่ว่าพอเตี้ยว่ามักแห้งก็คือหกแปดเด้อถ้าไผมักสามตัวเอาเก้ามาใส่เพราะผู้เฒ่านี่ก็น้ำเก้าไก่ก็น้ำเก้าเอามาใส่ก็เป็นเก้าหกแปดตัดเลนก็เป็นเก้าแปดแปดเก้าหกแปดแปดหกเห็นบ่ครับผมท่านผู้ชมหกเก้าเก้าหกบ่หลายดอกนะครับผมท่านผู้ชมเนาะลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมพอเตี้ยนี่เป็นคนฝันแม่นได้ครับผมท่านผู้ชมคล้ายๆเพิ่นมีเส้นอยู่นำครับผมเพิ่นเป็นคนมีเส้นมักจะฝันแล้วก็ตีได้เป๊ะๆบางครั้งก็มีผีสางมีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกกับเขาตรงๆครับผมสุดท้ายนี้ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ซื้อเก้าหกแปดขอให้ถือสามตัวตรงๆเนาะครับผมเนาะซื้อหกแปดตัดเลนไกลถือจังๆสองแปดให้มาล่างเด้อครับผมท่านผู้ชมเนาะให้ถือทั้งบนทั้งล่างได้มีเงินมีคำกันสบู่ทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีผู้ใดอยากได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อเจ้าขอบคุณหลายครับ
เรียกว่าหลายตัวหรอก ครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมีมียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคกินสว่างกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา